โอ้โห ในวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงจัดบ้างหรือเปล่าแฮ่ โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ เราอยู่กับ โกเบโก้ โฉมใหม่ครับทุกคนครับโอ้โห ดูซะก่อนครับทุกคนโฉมใหม่ครับ คุณดูคิดว่ามันอะไรแตกต่างอะไรเปลี่ยนใหม่กันไปบ้างครับทุกคนครับอันดับแรกเลยบุ้งกีครับ บุ้งกีโกเบโก้ครับ บุ้งกีเลยครับอันดับแรกครับ ไม่เยี่ยมเลยครับ รุ่น10ครับ Mark 10ครับผมเดี๋ยวผมจะทำตัว SM ออกมาด้วยนะครับนะ โอ้โห อันนี้คือ ผมปั้นผมทำเองนะผมแปลงเองนะคนดูแปลงเองนะครับคันนี้นะครับ แท็กครับอย่างที่สองคือแท็กครับเปลี่ยนใหม่ครับ แท็กครับนี่ เปลี่ยนใหม่ครับ roller สีฟ้านะครับผม หวานเบี่ยวกันเลยทีเดียว roller กี่ตัว2 4 6 8 9โอ้โห ช่วงล่าง LC จัดๆเลยนะเนี่ย เป็นโกเบโก้รุ่น10นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำตัว SM ออกมาด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้วครับยกเว้นไฟครับไฟมันติดตลอดครับผม ไฟมันติดตลอดครับนะทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้วแล้วตัว IC มาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย ก็เปิดประตูไม่ได้นะทุกคนนะเปิดประตูไม่ได้นะครับ คือบุ้งกีเลยครับอันดับแรกคือบุ้งกีเลยครับสวยครับ บุ้งกี 0.93 ลูกบาศก์เมตรครับมีแผ่นเหล็กเสริมพิเศษเลยครับนี่แผ่นเหล็กเสริมเลยครับให้อย่างหนาตึ๊บเลยครับผม โกเบโก้โฉมใหม่ครับสวยงามไหมทุกคนสวยงามปะ สวยคอมเมนต์เลยครับผมสวยคอมเมนต์เลย นะครับผมถ้าสวยคอมเมนต์เลยนะครับ ใครอยากให้ผมทำตัว SM คอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวผมทำตัว SM มาให้ดูนะครับ โกเบโก้ SK 200 SM อ่ะรุ่น10 SM อ่ะ ดูพื้นที่ตรงนี้ <coughs> พื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่แตกแม่งโคตรไกลกันอ่ะ พื้นที่นั่งแทบจะไม่มีเลยอ่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับเปลี่ยนแท็กเปลี่ยนบูมนะครับบูมใหม่ครับ boom arm ใหม่ครับ นะ boom arm ใหม่ครับทุกคนครับ สวยงามครับผมสวยงาม นี่ครับตัวเดินสวยงามครับเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกับตัวเก่าให้ดูนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวเก่านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู โกเบตัวเก่านะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายใน นี่ครับภายในมุมกล้องแบบจริงๆเลยนะมุมกล้องแบบสมจริงเลยนะ ดูมุมกล้องอ่ะมุมกล้องจริงๆเลยนะครับเนี่ยมุมกล้องแบบเนี้ยของจริงเลย มุมกล้องแบบรถจริงเลยนะครับแบบคนนั่งจริงๆเลยนะครับผม นี่เลยโกเบโก้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปรียบเทียบกับแคทไอโกเบตัวเก่าดูนะครับที่เหมือง เราดูตัวโกเบตัวเก่าครับนี่ โกเบตัวเก่าจะแท็กเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาข้างบนให้ดู โกเบตัวเก่าครับแท็กจะเป็นแบบนี้ อุ้ยโอ้หลอดไฟเปื้อนโคลนด้วยนี่หว่า โกเบตัวเก่าจะมีระบบเปื้อนโคลนก็คือแท็กนะครับแท็กจะเปื้อนโคลนด้วย นี่ครับผมอันนี้คือโกเบตัวเก่านะทุกคน โกเบตัวเก่า boom arm จะเป็นแบบนี้ครับ สายไฮดรอลิกจะไม่ค่อยแบบระยงระยางสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ เรามาเปรียบเทียบกันเลยครับบุ้งกีเปรียบเทียบขนาดบุ้งกีนะเดี๋ยวผมคลิปนี้ยังจะไม่ได้จอดเปรียบเทียบกันนะทุกคนนะ คลิปนี้ยังไม่ได้จอดเปรียบเทียบกันนะดู boom arm อ่ะ ดู boom arm ดู arm คันนี้ ดู arm คันนี้นะครับผมดู arm คันนี้ ดู arm คันนี้แล้วมาดู arm คันนี้ อยู่ไหนวะ โอ้หายไปแล้ว แล้วมาดูคันนี้ว่ะ คนละตัวกันนะครับ เป็นอัปเดตนะครับมันคันเดียวกันแหละแต่เป็นอัปเดตนะครับผม เป็นโกเบรุ่น10นะครับนี่รุ่น10โกเบโก้ SK 200รุ่น10นะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม เนี่ย boom arm ประมาณนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ อันนี้คือโฉมเก่าเดี๋ยวเราไปดูโฉมใหม่กัน ไปดูโฉมใหม่นี่โฉมใหม่อยู่นี่ยีดยีดนี่โฉมใหม่ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปออกงานกับเจ้าโคมัสึนะครับผม โคมัสึ PC 200เดี๋ยวผมเอาเทรลเลอร์ไปย้ายก่อนแล้วกันนะ เทรลเลอร์หากินครับผมเทรลเลอร์หากินครับแน่นอนครับผมนะเทรลเลอร์หากินก็ไปเลยครับผม วับปึ้งอาจ๊ะอาจ๊ะ อาจ๊ะ สวัสดีครับอันนี้อยู่บ้านอันนี้อยู่นี่ นี่ครับผม ไปเลยครับนี่ ไปเลยครับผม เทรลเลอร์หากินครับทุกคนครับนะ คือวันนี้โกเบโฉมใหม่ครับเดี๋ยวผมไปปรับไฟอีกสักนิดนึงครับให้มันปิด เปิดได้ก็สมบูรณ์แล้ว แต่วันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับโฉมใหม่ครับผม โฉมใหม่ปรับปรุงใหม่ครับปรุงกีใหม่เลยครับผม ดูไกลๆสวยมากครับ ดูอะ ดูไกลๆสวยงามมากเลย สวยงามจัดสวยงามจัด สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ดูไกลๆลองดูไกลๆว่ะ <coughs> ตัวนี้เป็น Mark 10นะครับเป็นตัวท็อปเลย ตัวท็อปเลยนะครับทุกคนตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวท็อปเลยไม่ใช่ตัว SM นะตัวท็อปเลยครับผม ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมนี่สวยงามครับ boom arm มีมิติมากยิ่งขึ้นครับผม แต่มันปีนไม่ได้ครับปีนบูมไม่ได้ ปีนบูมปีน arm ไม่ได้ครับนี่ข้างๆก็สลักโกเบโก้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว200นะครับ SK 200ข้างหลังก็สลักโกเบโก้เหมือนกันนะครับนี่ โอเคไปเราขึ้นรถกันเลย ตามเครื่องครับผม ไปเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงกันเลยนะทุกคนนะ ดูการขับแบบสมจริงกันเลยผมอาจจะปิดกล้องนะ วันนี้นะไป อุ้ยค้าง อุ้ยค้างใจเย็นลูกพี่ ไม่น่าพับกล้องเลย ไม่น่าพับเลยไม่น่าพับเลย ค้างอ่ะค้างอ่ะ ค้างอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมแก้ไขก่อนโอ้โหเอามาได้ละมา เร่งเครื่องกันเลยไหนบอกว่าได้วะไม่เห็นได้เลย มันต้องไปขับคันอื่นก่อนอ่ะคนดูมันต้องไปขับคันอื่นก่อนนะเนี่ยยังไม่เห็นได้เลยเนี่ยโอ้โห มันมา เสียเวลาตรงเนี้ย โอเคได้แล้ว โอ้โหแม่งเสียเวลาชิบหายเลยเนี่ย โอ้โหไม่เห็นได้เลย อะไรวะ ทำไมมันชอบค้างอย่างนี้เนี่ยผมโคตรเบื่อเลยเนี่ย อุ้ยได้ขับมันๆไหมเนี่ย โอ้โหโยก control ไม่ได้ครับทุกคน เบื่อมากเลยว่ะ โยก control ไม่ได้เลยว่ะ โอ้โห คือผมออกไปพับจอครับเวลาพับจอแล้วมันจะค้างครับคือ โอ้โห สรุปมึงจะได้หรือไม่ได้เนี่ย สรุปมึงจะได้หรือไม่ได้ดูครับผม คือการขับนะครับมันจะ หน่วงครับไม่ค่อยเหมือนเดิมครับ ดูการขับอ่ะ หรือทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห กระตุกจัดเลยว่ะ เปิดไฟครับผม กระตุกว่ะก็ดู หน่วงมากเลยว่ะ ถ้าหน่วงต้องขออภัยนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ กระตุกกระตุก หน่วงหน่วง หน่วงมากเลยว่ะหน่วงมากเลยว่ะ เสียงก็เสียงเดิมนะทุกคน แต่เพิ่มเติมก็คือ เฮ้ยทำไมมันกระตุกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยลูกพี่เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะขึ้นแบบนี้ได้หรือเปล่านะ ขึ้นแบบเดินหน้าขึ้นเลยอ่ะ โอ้ล้อยกล้อยกอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ โกเบเราไม่เด้งแล้วครับตอนนี้เราไม่เด้งแล้วครับไม่มีการเด้งแล้วครับหลังจากนี้นะ ไม่มีการเด้งอีกแล้วนะครับก็ไม่ต้องสนใจพี่หล่อนะครับพี่หล่อจะจมหรือจะอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมนะ เราไปชิวๆเลยแล้วกันนะครับผม ตูด ติดหรือเปล่าวะเนี่ย ตูดก็จะยื่นนะครับผม เพราะว่าเป็นตัว200นะครับ โอ้ยื่นไกลเหมือนกันนะเนี่ย ยื่นไกลเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ย คนดูว่าปะ ออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คืออาร์มดึงสุดแล้วนะมันได้แค่นี้จริงๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้อีกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจครับไม่รู้เหมือนกัน มันผมได้แค่นี้ผมเอาแค่นี้นะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมเดี๋ยวให้ผมไปก่อนลูกพี่ผมไปก่อน เจนดีเจนดีเจนก่อนเจนก่อนวัยรุ่นเจนก่อน ไปครับเดี๋ยวเราไปหน้างานที่ ดูซานทำอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวไปหาดูซานกันเลยนะครับผม ซูซาน ซูซานนะครับผม <laughs> ซูซานซูซานเดี๋ยวไปหาเจ้าดูซานกันเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ เป็นไงคุณดู โฉมใหม่ครับก็น่ารักกว่าเดิม สวยกว่าเดิม นะครับผมเป็นโฉมใหม่นะครับผม นี่เลยโฉมใหม่ก็สวยขึ้นกว่าเดิมนะครับสวยขึ้นมากเลยแหละ บูมบามสมจริงนะครับ แต่ตัวถังก็เหมือนเดิมนะครับผม นี่เลยนี่เลย ตอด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  เป็นไง มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้โหเงาวับอ่ะบูมบามเงาวับอ่ะบอกได้เลยมีหัวแยกให้พร้อมอ่ะเอ้ยมีสายแยกให้พร้อมอ่ะ เงาวับอ่ะผมบอกเลยเงาวับ เนี่ยบูมบามเงาวับอ่ะ แท็กเงาวับอ่ะแท็กเงาวับอ่ะเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ใหญ่นะผมเป็นเมื่อกี้เริ่มต้นนะครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม มีเขาเรียกว่า มีเสริมแผ่นเหล็กด้วยนะครับ เสริมแผ่นเหล็กหลังบุกี้นะครับกันเขาเรียกว่ากันให้มันแบบเวลาตักอ่ะมันจะได้แบบ เนื้อบุกี้จะได้ไม่ต้องสึกเร็วนะครับผมจะได้สึกไม่สึกเร็วแต่ข้อเสียก็คือ มันต้านครับมันต้าน ข้อเสียคือมันต้านนะครับ เวลาเสริมแผ่นเหล็กอย่างเงี้ยข้อเสียคือมันต้านเดี๋ยวผมจะเอาไปทำการ ผ่านหรือเปล่าผ่านหรือเปล่าเบรกเบรกเบรกชนชนชนโอ้ อุ้ยอีกนิดเดียว โอ้ลูกพี่อย่าทำแบบนี้เด้อลูกพี่เด้อ อย่าทำแบบนี้อีกเด้อลูกพี่เอ้ย อีกนิดเดียวครับผม โอ้ใจเย็นใจเย็น อย่าหาทำอย่าหาทำนะครับผม แม่อย่าหาทำเด้ออย่าหาทำเด้อลูกพี่เด้อ โกเบโฉมใหม่ครับโกเบโฉมใหม่สวยงามครับผม ก็โคมัสุก็อยู่นี่ครับนะ อู้เตียอย่าติดอย่าติดอู้ติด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  อู้ติดติดติดอุ้ยผมติดผมติดคนดูผมติดผมติด ผมติดคนดูผมติด ใจเย็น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  โอเคครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวโกเบมาลงตรงนี้เลยครับผม แม่ โกเบโฉมใหม่ครับมันสวยจริงๆโอ้โห ดูอ่ะ ดูตอนอยู่บนเทรลเลอร์ว่ะ สวยจัดเลยอ่ะสวยจัดเลย ดูมุมกล้องว่ะ สมจริงจัดอ่ะ โอ้โห คือบุ้งกี่มันก็อาจจะจมนิดนึงนะก็ดูนะจมนิดนึง ไม่จมเยอะ จมนิดนึงจมนิดนึง แม่งสวยว่ะชอบว่ะผมชอบว่ะ ผมชอบว่ะก็ดู แม่ นี่ครับผมแม่บุ้งกี่ใหม่ซะด้วยนะดูบุ้งกี่ว่ะ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยดูอ่ะเสริมแผ่นเหล็กนะผมแล้วก็มี5ฟันด้วย บุ้งกี่ก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่เลยนี่เลย อุ้ยเดินผิดเดินผิด โอเคเดี๋ยวเรามาช่วย ตัวดูซานนะครับทุกคนเฮ้ยเฮียทะลุ ทะลุ อ๋อมันต้องเอาลงต่ำๆนิดนึงโอเค ต่อบุ้งกี่เดียวกันกับดูซานได้นะครับทุกคน มันก็อาจจะแบบ เวลาทำไม้อย่างนี้มันต้องเอาจมลงลึกๆนิดนึงอ่ะนะ เวลาดันไม้ดันอะไรอย่างเงี้ย ดึงอาร์มกว่าจะเข้าอ่ะ ถามว่าช้าไหมก็ ตอบได้เลยครับว่าช้าแต่มันปรับความเร็วได้ครับเกมนี้ มันสามารถปรับความเร็วได้อยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวครับผม ความแรงแล้วเหรอความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แรงน้องเขาแรงอยู่แล้วครับผม ดูอ่ะดูพละกำลังว่ะ ดูพละกำลังว่ะ โอ้ยฝนกระตกเนาะ ดูพละกำลังโอ้โหดูอ่ะ โอ้โห สบายอะพละกำลัง ทัศนวิสัยการมองด้านข้างนี่ถือว่าแบบชัดเจนเลยครับทุกคนเพราะว่ามาร์คเทนนี่มันเขา แหว่งด้านข้างนะครับนี่เขาแหว่งด้านข้างครับทัศนวิสัยด้านข้างนี่คือเห็นแบบชัดเจนเลยอ่ะ ก็เจ้าของที่เขาบอกว่าให้เอาอันนี้นะครับผม ผมก็เลยเอาโกเบมาลองนะครับ ตามจริงเป็นงานของดูซานแหละแต่โกเบมาลองไง เป็นไรเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวโกเบมาลองครับผม อู้มันก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยลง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  หนักหนักหนักต้นนี้หนักต้นนี้หนัก ต้นนี้หนักเลยต้นนี้หนักเลย อู้ดันขึ้น ความแรงนี่แบบสุดยอดอะเหลือๆแรงอะ แรงคือแบบเหลือๆเลยอะ หน่วงอ่ะทุกคนหน่วงมากเลยเกมหน่วงมากเลย เกมถือว่าหน่วงมากเลยนะเนี่ย นี่ครับโกเบโฉมใหม่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับผม ยกถามว่ายกขึ้นได้สูงขนาดไหนก็ นู่นเกือบสุดบูมอ่ะทุกคน เกือบสุดบูมอ่ะ ขุดได้ลึกแน่นอนครับเวลาขุด เดี๋ยวผมจะแปลงลง ไฟ22นะครับสำหรับคันนี้ไม่รู้ว่าจะแปลงได้หรือเปล่านะ หนักหนักหนักโอ้โหต้นไม้ต้นนี้หนักมากครับ ข้อเสียคือตอนนี้คือไฟมันติดเองครับไฟมันติดตลอดครับนะไฟมันติดตลอดครับ ก็เลย นี้นิดนึงไฟตูดก็มีนะไฟหลังก็มีนะ นี่ครับโอ้โหโกเบโฉมใหม่แม่งสีฟ้าอลามสวยมากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะก็ดู สวยจัดเลยอ่ะ มองภายนอกก็ประมาณนี้เลยครับทัศนวิสัยก็ลองซูมดูดิผมลองซูมดูดิ สัก40เนาะ40อ่ะ โอ้โหมุมมองซูมโคตรสวยอ่ะ โอ้โห สวยจัดสวยจัด โอ้โหสวยสวยสวยมากครับผมสวยสวยมากเลยแล้วไม่มีเด้งอีกแล้วครับคนดูไม่มีเด้งอีกแล้วครับต่ออย่างนี้ไม่มีเด้งแล้วนะ ไม่มีเด้งแล้วไม่มีการเด้งอะไรทั้งนั้นนะแต่ความแรงก็จะลดลงแต่ว่าก็มีแรงอยู่นะ ก็อาจจะไม่แรงเท่าคันเดิมนะครับผมเพราะว่าคันเดิมนี่เขาแบบ เขาสุดยอดจริงๆครับ ความแรงนะแต่ว่าบูมอาร์มเขาไม่ค่อยสวยผมไม่ค่อยชอบ บูมอาร์มตัวนี้มันจะสวยกว่า ก็เลยเอาตัวนี้เลย แล้วก็บุ้งกีก็บุ้งกีใหม่ด้วยครับบุ้งกีใหม่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่บุ้งกีเดิมด้วยนะ อันนี้มุมมองภายในครับมุมมองภายในแบบสมจริงเลยนะ ยังกับรถจริงเลยอะมุมมองอะเนี่ย มุมมองตรงกับรถจริงเลยเนี่ย มันตรงกับรถจริงเลย แต่ว่าเวลาเขี่ยไม้มันจะทะลุหน่อยนะบุ้งกีนะก็มีข้อจำกัดอยู่ เราต้องเขี่ยมาลึกๆนิดนึงอ่ะ นี่เพราะว่าบุ้งกีแปลงมาจากบุ้งกีอ๋อนั่น บุ้งกีแคทนะครับผม เชีย สบายสบายชิว โอ้ยงานแบบนี้มันชิลนะคุณดูแต่ว่ามันใช้พละกำลังเยอะนะครับผม มันชิลนะแต่มันใช้พละกำลังเยอะไปหน่อย นี่โอ้โห โฉมใหม่ครับสุดยอดเลยครับ ผมอยากเอาต้นไม้พวกนี้ออกมากเลยอะ ออกได้ปะดิออกได้ปะ งีดงีดงีดเลยครับผม โอ้ยดันไปดันไป นี่คือเวลาไฟมันติดอ่ะ คือกลางคืนอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกโอ้โหแรงจัดเลยอ่ะ แรงมากๆเลยอ่ะโอ้โหแรงแรงมากเลยอ่ะคนดู แรงมากเลยอ่ะ โอ้โหดูเขาดันไปว่ะ แรงจัดเลยอ่ะคนดูเห็นปะเนี่ย กลัวคนดูไม่เห็นซะเหลือเกินเนี่ย คือว่ามันแรงมากเลยอ่ะ มันแรงแรงแรงมากๆเลยครับ แรงมากเลยอ่ะคือเป็นรุ่นที่ผมชอบเลยนะรุ่น Mark 10น่ะแล้วเป็นอย่างนี้นี่สวยๆอย่างนี้นี่ผมชอบมันใหญ่เลย โอ้ เสียงเดิมนะครับผมเสียงเดิมนะครับ โอ้โหแรงแรงมากเลย แต่กระดกไปหน่อยนะลูกพี่นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Mark 10 กันนี้นะครับผมนี่ โอ้ดูท่าจอดซะก่อน โอ้โหดูอ่ะ สวยมากอ่ะ ดูมีสายแยกให้พร้อมนะครับผม แต่สายเหล็กตรง อาร์มมาถึงตรงเนี้ยสายเหล็กมาตรงกระบอกบุกี้เนี่ยมันไม่มีนะครับผม ไม่รู้มันหายไปไหนนะครับผมนะมัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาลุยต่อในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ